สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จัก ให้ใกล้ชิดกับ ต้นไม้มงคลของเราครับ นี่ก็คือเศรษฐีเงินหนาครับ นี่คือไม้มงคลครับเศรษฐีเงินหนา ใครมีไว้หรือเลี้ยงไว้หรือปลูกไว้ รับรองครับ เงินเต็มถุงตลอดเวลาแน่นอนครับ มาครับภารกิจในการย้ายต้น เศรษฐีเงินหนาเราวันนี้ครับ หลังจากที่เรานำมา เลี้ยงไว้หลังบ้านนี้นะครับ ในพื้นที่ที่มีแสงแดดไม่มากนะครับ ทำให้เขา เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ แตกหน่อออกใบใหม่นะครับดูสิครับใบเขาสวยนะครับ ข้างล่างก็กำลังจะแทง ยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เศรษฐีเงินหนานี้เขาต้องการแสงแดดที่ไม่มากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าใบเขามีสีเขียวหนา นะครับถ้ารับแสงแดดเต็มๆนี้ ใบเขาก็จะโอเวอร์นะครับ จะ ไหม้นะครับ เกษตรในรั้วบ้านชาแนลนำมา ไว้หลังบ้านนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงให้เขา กลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านั้น เขาโดนแดดแล้วก็เฉาไประยะหนึ่งนะครับตอนนี้กลับฟื้นคืนมานะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับก็ จะนำไปวางไว้ หน้าบ้านนะครับ เศรษฐีเงินหนานะครับถ้าใครปลูกไว้นะครับเราเลี้ยงให้เขาใบหนาใบใหญ่นะครับ ยิ่งใบหนาใบใหญ่เท่าไหร่นะครับ ยิ่งเป็นสิริมงคลนะครับ เสริมโชคลาภให้เราได้มั่งมีสีสุขครับ เป็นไม้ มงคลนะครับปลูกไว้มีแต่เรื่องดีๆครับ อย่างน้อยๆเจริญหูเจริญตาครับ ใบเขาสวยใหญ่นะครับดูแล้วแน่นหนา อบอุ่นนะครับมั่นคงนะครับ เราจะย้ายไปไว้หน้าบ้านนะครับถ้ายกนะครับก็จะหนักพอสมควรนะครับ แต่เรามีวิธีที่จะเคลื่อนย้ายนะครับนี่ครับเราเตรียม ผ้าใบไว้นะครับ แล้วเราก็จะ นำกระถางเศรษฐีเงินหนาเรานี่นะครับลงไปวางแล้วก็ลากนะครับ เป็นมุมที่ เหมาะที่จะวางนะครับเพราะว่าแสงวันหนึ่ง ก็จะโดนแสงประมาณ2ชั่วโมงครับ ถ้ามากกว่านี้นะครับ เศรษฐีเงินหนาเรามีปัญหาครับ ได้หนึ่งต้นแล้วนะครับ กระถางที่2เราก็เคลื่อนย้ายเหมือนเดิมนะครับ ภารกิจการเคลื่อนย้ายเศรษฐีเงินหนาเรามาไว้ ข้างบ้านก็เรียบร้อยนะครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วในบ้านเรานะครับมา ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ไปพร้อมๆกันลักษณะนี้นะครับวันนี้ เป็นการเคลื่อนย้ายต้นเศรษฐีเงินหนามาวางไว้ในที่ที่เหมาะสมนะครับก็เรียบร้อยดี นะครับหลังจากนี้ไป ก็จะดูแลเลี้ยงดูเขาให้เจริญงอกงามขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ